สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอาจารย์
จ้า
ครับผมอาจารย์ครับผมขอคำถามวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำผมนะครับพอดีว่าผมมีพี่น้องทั้งหมด7คนนะครับแล้วผมเป็นคนที่5ณปัจจุบันนี้ผมดูแลแม่อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ ส่วนอีก6คนนะครับไม่ได้ดูเพราะว่า ตอนที่ว่าพี่ๆกับน้องๆนะครับแม่ไม่ได้เลี้ยงเพราะว่า พอมีปัญหากับพ่อแล้วก็แยกออกมาเลยก็เลยมาอยู่แล้วก็มีผมมาแค่คนเดียวส่วนน้องอีก2คนก็ไป พอโตขึ้นมาผมก็เคยไปถามพวกพี่ๆเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเพราะว่า ตอนเด็กๆแม่ไม่ได้เลี้ยงเขาเลย แล้วก็ส่วนตัวผมแม่ผมเขาไม่ได้เลี้ยงผมนะครับแต่ว่าผมก็กลับมาดูแลแม่เมื่อตอนที่ผมโต แล้วผมมีคำถามอาจารย์ว่าพวกพี่ๆผมเขาบอกว่า มันไม่บาปเพราะว่า แม่ไม่ได้ดูแลเขาเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องดูแล ผมพูดแล้วผมเหนื่อยผมก็เลยอยากจะถามอาจารย์ครับว่า ผมเคยไปถามพระแล้วมีพระรูปหนึ่งเขาตอบว่า ให้เหตุผลโดยทั่วไปว่ายังไงเขาเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็ต้องดูแลเพราะถ้าไม่ดูแลมันเป็นบาป แต่ทีนี้ว่าวันนี้ผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำผมว่าจริงๆแล้วมันถูกหรือมันผิดที่พี่ผมก็พูดอย่างนั้นครับ
เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา มันเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ใครทำหน้าที่คนนั้นได้ใครไม่ทำหน้าที่คนนั้นก็ไม่ได้การที่แม่ของเราไม่ได้ทำหน้าที่กับเราไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำหน้าที่ของเราเอง หน้าที่ของคนเป็นแม่ก็มีหน้าที่ของคนเป็นลูกก็มี ถ้าแม่ไม่ทำหน้าที่ของแม่แม่ก็รับผลจากการกระทำของการไม่ทำหน้าที่ของตนเอง ถ้าลูกไม่ทำหน้าที่ของการเป็นลูกของตัวเองลูกก็ต้องรับผลจากการไม่ทำหน้าที่ของตน ส่วนใครทำตามหน้าที่ของตนคนนั้นย่อมได้รับผลจากการกระทำในหน้าที่นั้น เพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นใครจะไม่ทำเป็นเรื่องของเขาแต่เราจะทำเป็นเรื่องของเรา เราจะได้รับผลจากการกระทำในการทำหน้าที่ต่อความเป็นแม่เป็นพ่อของเราเอง แค่นี้เลยการทำหน้าที่
ผม วันนี้ผมคลายข้อสงสัยหมดเลยครับได้ฟังอาจารย์พูดแล้วผมก็มั่นใจว่าโอเคผมจะทำและผมก็จะทำต่อไปไม่ว่า พวกพี่น้องจะคิดยังไงหรือยังไงเพราะผมก็เคยบอกไว้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นภาระมันคือหน้าที่ที่ว่าเราจะต้องดูแลเขาถึงแม้เขาจะไม่เคยดูแลอะไรเราเลย คือผมปล่อยแกไม่ได้จริงๆเพราะว่าอย่างที่เห็นพอพูดมากไปมันก็ไม่ดีมันเป็นการเหมือนกับไปสาวไส้พี่น้องแต่วันนี้ผมได้ฟังอาจารย์แนะนำแล้วผมก็ โอเคครับผมก็จะทำต่อไปครับอาจารย์ทำด้วยความจริงใจครับถึงอาจารย์จะไม่บอกผมก็จะทำแต่ว่าวันนี้ มันเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจว่า อาจารย์ที่ทางว่า อย่างน้อยๆผมยังได้ไปบอกว่าอาจารย์มีคนบอกกับผมว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ณทุกวันนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้อง
ดีมาก
ไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณจริงๆครับ
สาธุจ้าสาธุ
ครับขอบคุณดีครับ